สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรงค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะจากโรงพยาบาล ค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะคะ ก็ได้มา ออกหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ตามสถานที่ราชการเนื่องจากปัญหา ที่เราทราบกันอยู่นะคะไม่อยากให้ คนไข้คนป่วยไปแออัด อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยมีการออกหน่วย เคลื่อนที่ค่ะ ในวันนี้ก็เป็นคิวของ เทศบาลเมืองหนองสำโรงนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุด ลงทะเบียนการตรวจต่างๆนะคะเพื่อนๆก็จะมี คุณหมอ จากโรงพยาบาลนะคะ มานะคะ นี่ค่ะ เราจะมีการเข้าคิวกันนะคะตามเป็นโต๊ะนะคะอันนี้ก็เป็นโต๊ะ ประวัตินะคะ แจ้งชื่อแจ้งประวัติ แล้วก็จะมาเป็น จุด วัดความดันค่ะจุดวัดความดันนะคะ จุดวัดความดัน ก็จะมาเป็นจุด อันนี้ยังวัดความดันนี่เจาะเลือดค่ะ เจาะเลือดนะคะเพื่อนๆเจาะเลือด เจาะเลือดน่ากลัวมากเลย หวานกลัวไหม หวานกลัวไหม สู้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 เข็มนิดเดียวเองพี่ก็กลัวเหมือนกัน
หวานร้องไห้ทำไม หวาน แค่นี้ร้องไห้
พี่ก็กลัวเหมือนกัน นี่ค่ะเอาเลือดออกไปสักลิตรหนึ่งเลยนะคะ เจาะเลือดเอาเลือดออกไป1 ลิตร
เอือเอือ
ดูแล้วค่ะ
ร้องไห้
พี่ก็กลัวเหมือนกันนะ อันนี้เจาะเลือดค่ะเอาไปตรวจ เบาหวาน คอเลสเตอรอลต่างๆนะคะตามโปรแกรมที่ทางโรงพยาบาลท่านได้ กำหนดไว้นะคะโปรแกรม ก่อน นี่ค่ะเสร็จแล้ว เราก็ จะมีรถเนี่ยค่ะ รถสุขภาพเคลื่อนที่นะคะ จะเป็นการเอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์ปอดค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลได้เอื้อ ความอำนวยสะดวกให้แก่ทางหน่วยงานราชการนะคะ จะมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เป็นทั้งหมด2 วันนะคะ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองหนองสำโรงก็ จะมาตาม กำหนดที่เรา ได้เตรียมกันไว้นะคะว่ากองไหนหน่วยไหนจะต้องมาวันนี้หน่วยไหนจะต้องไปพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เข้าคิวกันนะคะ อันนี้ชั่งน้ำหนัก ส่วนสูงวัดเอว รอบเอว รอบเอวพุงเท่าไหร่คะ พุง 35 ครึ่งค่ะ
35 ครึ่ง
35 ครึ่งเซนเนาะ ค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาล ค่ายประจักษ์ศิลปาคมที่อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองหนองสำโรงค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆติดตามช่องพี่น้อยคนรักหมาต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ เราจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆชมต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ